สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งโชคลาภ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่สำคัญมาก เรื่องที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง ด้วยพลังจักรวาลที่คุณสามารถสัมผัสได้ทันที ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกสิ่งที่คุณรู้สึก ล้วนมีผลต่อการดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิต หากคุณพร้อม ผมอยากให้คุณตั้งใจฟัง และเปิดใจรับพลังแห่งจักรวาล เพราะแค่เปลี่ยนพลังจิต จักรวาลจะนำพาความมั่งคั่งมาสู่คุณ ก่อนอื่น คุณต้องเข้าใจว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังจักรวาลที่สอดประสานกับเจตนารมณ์ของใจคุณ ทุกคำพูดที่คุณใช้ ทุกความคิดที่คุณมี เป็นเหมือนแม่เหล็กขนาดยักษ์ย้าย ที่ดึงเอาโชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จเข้ามาหาคุณ นี่คือหลักแห่งเจริญพลังโชคลาภที่ผู้คนจำนวนมากยังไม่เคยรู้ ลองนึกภาพ คุณตื่นเช้ามา หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองอย่างมั่นใจว่า วันนี้ฉันเปิดใจรับโชคลาภ ความมั่งคั่งและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของฉัน พลังนี้แม้ฟังดูง่าย แต่เมื่อทำซ้ำทุกวัน จักรวาลจะเริ่มตอบสนอง เพราะจักรวาลจะสังเกตใจของคุณ และส่งสิ่งที่สอดคล้องกับพลังใจเข้ามา สิ่งสำคัญคือ ต้องเชื่อมั่นในความดีของตัวเอง ปล่อยวางความกลัว ความสงสัย และความลังเล เพราะพลังลบเหล่านี้จะดึงเอาโชคลาภออกไป และทำให้ความมั่งคั่งไม่สามารถไหลเข้ามาได้ จำไว้ว่า จักรวาลไม่เคยตัดสินเรา มันเพียงตอบสนองพลังที่เราส่งออก วันนี้ผมขอเชิญคุณปล่อยใจให้สงบ รับรู้ถึงความเชื่อมโยงกับจักรวาล รู้สึกถึงพลังมหัศจรรย์ที่ไหลผ่านตัวคุณ พูดคำว่า ฉันเปิดรับโชคลาภและความมั่งคั่ง ฉันพร้อมรับความดีงามเข้ามาในชีวิต ซ้ำคำเหล่านี้ทุกเช้าและทุกคืน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง การพบโอกาสใหม่ การมีเงินทองเข้ามาอย่างไม่คาดคิด และผู้คนดีๆจะเข้ามาช่วยสนับสนุน จำไว้ว่า พลังจักรวาลไม่ใช่แค่การรอคอย แต่เป็นการสร้างเจตนารมณ์ให้ชัดเจน การปรับพลังใจให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เมื่อใจคุณพร้อม จักรวาลจะทำงานให้คุณ ทุกอย่าง ทุกการกระทำ ทุกความคิดของคุณ ล้วนกลายเป็นพลังดึงดูด และเมื่อคุณเจริญพลังโชคลาภนี้ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ ความมั่งคั่ง และโอกาสทอง จะไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ดังนั้น อย่ารอช้า เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ฟังคลิปนี้ ทำตามคำแนะนำ และเปิดใจรับ เพราะความมั่งคั่งของชีวิตอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด ทุกความตั้งใจ ทุกความเชื่อ ทุกการกระทำที่สอดคล้องกับจักรวาล จะนำพาความร่ำรวยและโชคลาภมาหาคุณ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านเจริญพลังโชคลาภ เปิดประตูความมั่งคั่ง และรับสิ่งดีงามจากจักรวาลเข้ามาในชีวิตของคุณครับ ลองจินตนาการ ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณสูดลมหายใจลึกๆ ปล่อยใจให้สงบ แล้วส่งพลังแห่งความเชื่อมั่นและความหวังออกไป บอกกับจักรวาลว่า วันนี้ฉันพร้อมรับโชคลาภ พร้อมเปิดใจรับความมั่งคั่ง พร้อมรับโอกาสดีๆ และความสำเร็จทุกด้านเข้ามาในชีวิตของฉัน พลังเหล่านี้จะเป็นเหมือนแม่เหล็กยักย้ายที่ดึงเอาทุกสิ่งที่สอดคล้องกับความดี ความตั้งใจและเจตนาบริสุทธิ์เข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือพบเจอกับใคร พลังจักรวาลแห่งโชคลาภจะเริ่มสั่นสะเทือน เริ่มเรียกสิ่งดีๆให้เข้ามา การเงินจะเริ่มคล่องตัว โอกาสใหม่ๆจะโผล่มาโดยไม่คาดคิด และคนดีๆที่พร้อมสนับสนุนคุณ จะเข้ามาอยู่ในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพราะคุณได้เริ่มปรับพลังจิต เชื่อมั่น และเจริญพลังโชคลาภ ทำให้ทุกความคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำของคุณสอดคล้องกับจักรวาล และเมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่อง จักรวาลจะไม่เพียงแค่ตอบสนอง แต่จะนำพาความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และโชคลาภอันยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำที่ไหลไม่หยุด และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจน ทั้งด้านการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ และโอกาสที่เข้ามาอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นจากพลังจิตที่เชื่อมโยงกับจักรวาล ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ทุกความดีที่คุณสร้าง จะถูกจักรวาลนำไปแปรเปลี่ยนเป็นโชคลาภ เป็นความมั่งคั่ง และเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพราะนี่คือหลักแห่งเจริญพลังโชคลาภ ที่คุณสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ และทุกวัน และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่คุณควรทำคือ การตั้งใจมองเห็นความดี โอกาส และความอุดมสมบูรณ์รอบตัวคุณ เพราะจักรวาลไม่ส่งสิ่งใหม่เข้ามาให้กับคนที่ใจเต็มไปด้วยความสงสัย ความกลัว หรือความเหนื่อยล้า แต่จักรวาลจะตอบสนองผู้ที่เปิดใจ เชื่อมั่น และพร้อมรับสิ่งดีเข้ามา เมื่อคุณเริ่มปรับพลังจิตของตัวเอง ทุกการกระทำ ทุกความคิด และทุกความตั้งใจของคุณจะกลายเป็นเครื่องมือดึงดูดโชคลาภ เงินทอง ความสำเร็จ และโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเจริญพลังโชคลาภ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างใจของ คุณกับจักรวาล และเมื่อคุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งจะเริ่มเรียบง่าย ทุกปัญหาจะค่อยๆคลี่คลาย โอกาสดีๆจะปรากฏ และความมั่งคั่งจะเริ่มสะสมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า สิ่งเล็กๆรอบตัว ที่ก่อนหน้านี้คุณอาจมองข้าม กลับกลายเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภ เงินทองหรือโอกาสทอง ทุกสายตา ทุกย่างก้าว และทุกคำพูดของคุณ จะสอดประสานกับพลังจักรวาลทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้สึกได้ว่าความมั่งคั่งไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเงินทอง แต่เป็นความ หูสึก ความสบายใจ ความมั่นคง และความสุขในทุกๆวัน นี่คือเหตุผลที่การเจริญพลังโชคลาภไม่ใช่แค่การรอคอย แต่เป็นการสร้างพลังให้ใจ การปรับพลังภายใน และการตั้งเจตนาที่ถูกต้อง พระจักรวาลจะสอดประสานทุกสิ่งเข้ากับความตั้งใจของคุณ ทุกความเชื่อมั่น ทุกความตั้งใจ และทุกความดีที่คุณทำ จะสะท้อนกลับมาเป็นความมั่งคั่ง โชคลาภ และชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้น วันนี้ ขณะที่คุณฟังคลิปนี้ ขอให้คุณเปิดใจ ตั้งเจตนา และรู้สึกถึงพลังมหัศจรรย์ของจักรวาล ให้ใจคุณเต็มไปด้วยความเชื่อ ความหวัง และความ มั่งคั่ง เพราะแค่คุณเริ่ม จักรวาลก็พร้อมจะตอบสนอง พร้อมจะนำโชคลาภและความร่ำรวยมาหาคุณ และนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเจริญพลังโชคลาภ เปิดประตูชีวิตสู่ความมั่งคั่ง และรับสิ่งดีงามทั้งหมดที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณครับ และสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจำไว้เสมอคือ การเปิดใจรับโชคลาภไม่ได้หมายถึงการรอโชคอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างพลังให้ใจของคุณสอดคล้องกับจักรวาล การตั้งเจตนาอย่างชัดเจน การเชื่อมั่นในความดี และการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ทุกครั้งที่คุณคิดบวก ทุกครั้งที่คุณมีความตั้งใจบริสุทธิ์ จักรวาลจะรับรู้และเริ่มส่งสิ่งที่สอดคล้องเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง โอกาส ความสัมพันธ์ดีๆ หรือความสำเร็จในชีวิต นี่คือหลักการทำงานของเจริญพลังโชคลาภ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือโชคชะตา แต่เป็นการปรับพลังจิต องค์คุณให้ตรงกับพลังจักรวาล และเมื่อคุณทำต่อเนื่อง ทุกการกระทำของคุณจะสอดคล้องกับความมั่งคั่ง ทุกคำพูดของคุณจะกลายเป็นพลังดึงดูด และทุกความคิดของคุณจะเชื่อมโยงกับโอกาสใหม่ๆ ลองสังเกตดูในชีวิตประจำวันของคุณ จะมีสัญญาณเล็กๆหลายอย่างที่บอกว่าโชคลาภกำลังเข้ามา อาจเป็นการพบคนดีๆ การเจอโอกาสทางการเงิน หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์บังเอิญที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วคือการตอบสนองจากจักรวาล นั่นหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง และพลังของเจริญพลังโชคลาภกำลังเริ่มทำงาน สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือ รักษาพลังจิตให้มั่นคง ทำความดี เชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จักรวาลส่งมาให้ เพราะเมื่อคุณพร้อม ทุกสิ่งที่คุณตั้งใจจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อ หนะเนื่อง และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้สึกได้ว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จ ทั้งด้านการเงิน การงาน และความสุขในชีวิต และนี่คือความมหัศจรรย์ของจักรวาล เมื่อคุณปรับพลังจิตให้ตรง เมื่อคุณเจริญพลังโชคลาภ จักรวาลจะเริ่มทำงานให้คุณ คุณไม่จำเป็นต้องกังวล คุณไม่ต้องเร่งร้อน ทุกสิ่งจะไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกโอกาสจะถูกดึงเข้ามาอย่างเหมาะสม และคุณจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆรอบตัว การเงินจะเริ่มคล่อง ความสำเร็จจะเริ่มเกิดขึ้น และผู้คนดีๆจะเข้ามาอยู่รอบตัวคุณ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นผลจากการปรับพลังจิต การเชื่อมั่น และการตั้งเจตนาให้สอดคล้องกับจักรวาล ดังนั้น ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ ตั้งใจฟัง และรู้สึกถึงพลังมหัศจรรย์ที่ไหลผ่านตัวคุณ ให้ใจคุณเต็มไปด้วยความเชื่อ ความหวัง และความมั่งคั่ง ทำซ้ำทุกวัน เช้าและก่อนนอน ทุกคำพูด ทุกความคิด และทุกการกระทำของคุณจะกลายเป็นพลังดึงดูด และเมื่อคุณทำต่อเนื่อง จักรวาลจะนำโชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จมาหาคุณอย่างต่อเนื่อง นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเจริญพลังโชคลาภ เปิดประตูชีวิตสู่ความมั่งคั่ง และรับสิ่งดีงามทั้งหมดที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการปรับพลังจิตของคุณ การเชื่อมั่น และการเจริญพลังโชคลาภให้สอดคล้องกับจักรวาล ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำของคุณ เป็นเหมือนแม่เหล็กขนาดยักษ์ย้ายที่ดึงเอาโชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จเข้ามา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือเจอใคร จักรวาลจะเริ่มตอบสนอง และเมื่อคุณทำต่อเนื่อง ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะสังเกตเห็นโอกาสดีๆ การเงินคล่องตัว ความสำเร็จเข้ามาอย่างไม่คาดคิด และ พระผู้คนดีๆจะเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณ อย่าลืมครับ การเปิดใจรับโชคลาภ การเจริญพลังโชคลาภ ไม่ใช่แค่เรื่องของการรอคอย แต่เป็นการสร้างพลังให้ใจ การตั้งเจตนาที่ชัดเจน และการทำความดีอย่างต่อเนื่อง เพราะจักรวาลจะสอดประสานทุกสิ่งเข้ากับความตั้งใจของคุณ ทุกความเชื่อมั่น ทุกการกระทำ และทุกความดีที่คุณทำ จะสะท้อนกลับมาเป็นความมั่งคั่ง โชคลาภ และชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นวันนี้ขอให้คุณเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เปิดใจรับโชคลาภ ทำทุกวันด้วยความตั้งใจ เชื่อมั่น และรู้สึกถึงพลังมหัศจรรย์ของจักรวาล ให้ใจคุณเต็มไปด้วยความหวัง ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ เพราะแค่คุณเริ่ม จักรวาลก็พร้อมจะตอบสนอง พร้อมจะนำสิ่งดีๆ โชคลาภ และความร่ำรวยมาหาคุณ ผมขอให้ทุกท่านเจริญพลังโชคลาภ เปิดประตูชีวิตสู่ความมั่งคั่ง และรับสิ่งดีงามทั้งหมดที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีความสุข ร่ำรวย และเจริญรุ่งเรือง จงจำไว้ครับ ทุกความตั้งใจบริสุทธิ์ ทุกความดี และทุกพลังใจที่สอดคล้องกับจักรวาล จะนำพาความโชคดีและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแท้จริง สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป